วีออสเก๋งใช้งาน
ยอดนิยมนะฮิตสุดนะคะ ลูกค้าเป็นเก๋งนะ ราคาย่อมเยานะคะ กระจังหน้าสวยๆรถสีขาวคือแบบว่า ว้าวเลย
เออเหมาะกับสาวออฟฟิศนะคะ หรือสาวโรงงานใครที่ไม่ชอบเกียร์ธรรมดาชอบรถเก๋งต้องจัดนะคะคันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่จ้า
ใช่ ใช่ คันนี้ราคาขายนะคะ อยู่มา สามแสนเจ็ด สามแสนแปด นะลูกค้านะ แล้วก็ผ่อนตลอดสัญญาประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ
มีโปรส่วนลดให้อีกหมื่นห้า
ถูกต้อง
อ่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ
กระจังหน้าสวยๆจานไฟใสๆนะนี่นะคะ มีสเกิร์ตด้วยคันนี้ล้อเดิมๆนะลูกค้า คันนี้นะคะ วีออสเนี่ยจริงๆนะ ไม่ต้องแต่งก็สวยอยู่แล้วนะคะ
ไม่อยู่ที่หนึ่งแสนนะคะกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าคือสะดวกสบายต่อการใช้งานมาก
ก็
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้จ้า
เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะลูกค้า ข้างหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างนะ นั่งได้ สามสี่ คนเลยนะคะ ตัวเล็กๆ อ่ะ แล้วก็ข้างหลังค่ะ รถไม่มีติดแก๊สมานะ บล็อกแม่แรงยางอะไรก็อยู่ครบเลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้างวด เจ็ดพัน นะลูกค้านะ
ใช่แล้วใครที่สนใจนะคะ อ่าเดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ต่างจังหวัดก็มีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเลยค่ะ
รับรถแน่นอน